กลับไปที่บัญญัติสิบประการที่จะแถลง <laughs> ไม่ใช่สิบนโยบายเร่งด่วน
แถลงต่อที่ประชุมสภา
ของนายกอิงที่จะแถลงต่อรัฐสภาวันพฤหัสสัปดาห์นี้นะ ผมว่า ภาพรวมผมให้ผมให้ผ่านนะ
ให้ผ่าน
ให้ผ่าน เพราะ จับตรงประเด็นที่เป็นปัญหาอยู่ณขณะนี้
อืม
และเป็นสิบนโยบายเร่งด่วนที่มีไส้ใน
เอาไป action ได้
มันคือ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 มีไส้ในอีกนิดหนึ่ง
มีโครงอ่ะ อืมตั้งโครง
มีไส้ในอีกสักสองสามบรรทัดที่พอให้เห็นว่าคุณจะ implementation คุณจะ implement อย่างไร คุณจะเคลื่อนสู่ภาคปฏิบัติอย่างไรเออเข้าท่าเช่นจะเอาเงินจากกองทุน เอฟ ไอ ดี เอฟ เอ่อ เช่นจะซื้อหนี้ ประชาชนจากแบงก์มาบริหารเองอะไรดังนี้เป็นต้น แต่ซื้อในราคาที่ ที่มีส่วนลดนะ
อืม
สมมติว่าซื้อหนี้ประชาชนมาจากแบงก์ในราคาที่มีส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมาบริหารจัดการต่อเท่ากับ ประชาชนได้รับการลดหนี้จากแบงก์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
โดยนัยยะนะโดยนัยยะนะ
อืม
ถูกไหม
ใช่ถ้ามองแบบนั้น
หลักหลักคิดของคุณทักษิณคิดแล้วก็รัฐบาลก็เห็นด้วยอย่างหนึ่งมันสะท้อนผ่านไอ้ ไอ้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 บัญญัติสิบประการไอ้ประธานโทษสิบนโยบายเร่งด่วนนี่แหละ
สิบนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง
คือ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 ทีนี่ภาคธุรกิจแบงก์มันยัง haircut ให้ได้แหละ haircut แปลตรงๆคือตัดผมแต่แปลให้ได้ความแล้วก็เข้าใจก็คือลดหนี้
ลดหนี้
ที่ภาคธุรกิจเจรจากันยังมีการลดหนี้ให้ได้ แต่พอถึงหนี้ประชาชนน่ะ หนี้รถหนี้บ้าน อะไรอย่างเงี้ย หนี้สินเชื่อส่วนบุคคลอย่างเงี้ย หนี้บัตรเครดิตเนี่ยเจรจาขอส่วนลดไม่ให้ลดแน่รัฐบาลก็บอกว่าถ้างั้น ผมซื้อหนี้ประชาชนบางส่วนจากคุณออกออกมาเลยแล้วผมมาบริหารเองแต่ไอ้หนี้พวกนี้มันเป็น เอ็น พี แอล ใช่ไหม
ใช่
เป็น เอ็น พี แอล ธรรมชาติแบงค์เนี่ย ไม่ต้องรอให้เป็น เอ็น พี แอล เขาก็ตั้งสำรองเขาก็ตั้งสำรองเขาก็ตั้งสำรอง เขาตั้งสำรองเผื่อหนี้สงสัยจะสูญเอาไว้แล้ว
จะศูนย์
ถูกไหมเมื่อคุณตั้งสำรองเนี่ยหมายถึงว่าคุณยอมรับรู้ความเสียหายหนี้จำนวนนี้ไปแล้ว ถูกไหม
เหมือนทำใจกับหนี้ก้อนนี้ไปแล้วถ้าพูดอีกภาษาหนึ่งได้ไหม
โอเค โอเคได้แต่พอ
อืม ว่าทำใจเลย
รัฐบาลซื้อหนี้ออกมาในในราคาที่มีส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
โอเค
สัดส่วนหนี้ก็ลดลง
แบงค์คล้ายกับว่าขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆมันก็ไม่ได้ขาดทุนเพราะเขาตั้งสำรองหนี้สงสัย
จะศูนย์
จะสูญก็คือขาดทุนไปแล้ว
อืม
กำไรมันลดลงก็คือมันขาดทุนไปแล้วรับรู้ขาดทุนไปแล้วแต่พอมีคนมาซื้อหนี้ก้อนนี้ที่
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือกำไรในในทางบัญชีนะ
ใช่
ถูกป่ะ คิดให้ดีนะเพราะมันตั้งสำรอง
อืม เพราะหนี้มันหายไปอ๋อตั้งสำรองหนี้จะศูนย์ไว้อ๋อตั้งสำรองร้อย
ตั้งสำรองร้อย ตั้งสำรองร้อยต่อมามีคนซื้อหนี้ก้อนนี้ออกไป
ครึ่งหนึ่ง
แม้มีส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คุณก็ได้เงินกลับมา ห้าสิบ
ค่ะแต่คุณตั้งสำรองไว้ร้อยหนึ่ง
ถูกไหม แต่คุณตั้งสำรองไว้ร้อยเท่ากับพลิกกลับมาเป็นกำไรร้อยเอ้ห้าสิบทันที
อืม
ถูกไหมคุณพอใจไหมแบงค์พอใจไหม แต่เมื่อซื้อหนี้ประชาชนออกมาที่ห้าสิบเอ่อโดยตรรกะผลกลับเท่ากับเท่ากับหนี้ประชาชนได้รับการ haircut เนี่ย
อืม
ได้รับการลดหนี้ครึ่งหนึ่งอ่ะ
ตัด
ก็ในเมื่อหนี้ เอส เอ็ม อี หนี้ภาคธุรกิจมี haircut ได้ หนี้ประชาชนก็ haircut ได้เหมือนกันแต่หนี้ประชาชน haircut ได้อย่างไรก็ต้องใช้วิธีการอย่างนี้ อืมนั่นแหละ
ข่าวด่วน